วันนี้พามาดู EV มือ 2 ราคาขายกันที่เท่าไหร่บ้างไปดูเลย Hydrosyn น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมมาตรฐานส่งออก สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาดูราคารถ EV มือ 2 นะฮะวันนี้จะขออนุญาตแบ่งเป็น2คลิปนะครับก็คือเป็นคลิปที่จะพูดถึงวันนี้นะครับเป็นคลิปที่ขายในท้องตลาดทั่วไปนะครับโพสต์ในกลุ่มต่างๆในโซเชียลหรือว่าขายหน้าเต็นท์ทั่วไปนะฮะแต่คลิปถัดไปก็จะแยกให้ดูนะครับว่าในลานประมูลเนี่ยรถ EV ขายกันที่เท่าไหร่นะครับแบ่งเป็น2คลิปนะครับวันนี้พาไปดูหลายรุ่นสักหน่อยพามาเริ่มต้นดูจากรุ่นแรกนะฮะก็คือ Neta V Neta V นะครับตอนนี้กันณ์ เรสซิ่งได้อยู่ที่ 2 รุ่น 2 คันนะครับเริ่มต้นจากที่ Neta V ตัวแรก Neta V ตัวแรกนะครับตัวที่โพสต์ขายอยู่นี้เป็นปี 2023 เลขไมล์อยู่ที่ 54,000 กิโลนะครับราคาตั้งขายอยู่เพียงแค่ 265,000 บาทเท่านั้น 265,000 บาทเพื่อนสมาชิกครับ Neta V เวอร์ชันแรกนะฮะโอ้โหจึงบอกว่าราคาเนี่ยน่าสนใจเลยนะครับ 200,000 กลางๆเท่านั้นแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ Neta V อีกตัวหนึ่งเป็นเวอร์ชัน2 หรือว่า Neta V2 นั่นเองนะครับสำหรับคันที่โพสต์ขายอยู่นี้นะฮะเป็น Neta V2 ตัว Smart สีขาว เลขไมล์เพียงแค่ 23,000 กิโลเท่านั้น วิ่งมาน้อยแบบมากๆเลยนะครับ ราคาตั้งเอาไว้อยู่ที่ 345,000 บาทเท่านั้น โอ้โห 340,000 เพื่อนสมาชิกครับคือจริงๆ ขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะ Neta V2 เนี่ยถ้าขายเป็นมือใหม่ป้ายแดงนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 400,000 กว่าบาทนะครับแต่พอเป็นมือ2นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นตัว Neta V2 นะปีเนี่ยเพิ่งจะผ่านมาปีเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้ขายที่ 340,000 นะฮะแต่ถ้าเป็นตัวเวอร์ชั่นแรกเนี่ยตอนนี้ตั้งขายกันอยู่หลัก 200,000 กว่าบาทนะฮะ 200,000 กลางๆถึง 200,000 ปลายๆโอ้โหต้องบอกว่าน่าสนใจราคานี้ซื้อยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับและทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ BYD Dolphin BYD Dolphin นะฮะข้อมูลที่มีตรงนี้นะครับก็คือ Dolphin ตัว Extended 490 เป็นตัวท็อปเลยนะครับราคาตั้งเอาไว้อยู่เพียงแค่ 599,999 บาทนะครับโหต้องบอกว่าโพสต์เนี่ยเร้าใจจริงๆนะฮะตีซะว่า 600,000 มีทอนบาทหนึ่งนะฮะว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับตัว Dolphin Extended ตัวนี้นะฮะจำว่าตัวท็อปเลยนะราคาป้ายแดงนี้ตกไปนู่นเลยนะฮะ 700,000 เลยนะครับแต่ตอนนี้โพสต์ขายอยู่ที่ 590,000 เลขไมล์เพียงแค่ 2,300 กิโลเท่านั้นนะครับโอ้โหถ้าใครสนใจนะผมว่าซื้อไปยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่าคันละ 700,000 ตอนนี้อยู่ 500,000 กว่าบาทสุดยอดจริงๆเลยนะครับรุ่นถัดมาก็คือ BYD Atto 3 นะครับ BYD Atto 3 นะครับตรงนี้มีโพสต์อยู่ 2 คันนะครับเริ่มจากที่คันแรกเนี่ยคันนี้เป็นปี 2023 ตัว Extended นะฮะบอกว่าเป็นรถมือเดียวเจ้าของดูแลดีมากเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับราคาตั้งไว้อยู่ที่ 600,000 กับอีก 9,000 บาทโอ้โหซึ่งถือว่าราคาน่าโดนมากๆนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็มีอีกคันนึงนะฮะที่โพสต์ขายกันในกลุ่มเนี่ยก็เป็น BYD Atto 3 สีเขียวตัวนี้เป็น Extended เหมือนกันนะฮะเข็มไมล์อยู่ที่ 1.1 แสนกิโลราคาตั้งเอาไว้อยู่ที่ 680,000 บาทนะครับ คือทางด้านของ BYD Atto 3 เนี่ยขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะ ตอนที่เขาเป็นมือใหม่ป้ายแดงตอนเข้ามาในไทยแรกๆเนี่ยราคาล้านนู่นเลยนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าราคาเนี่ยสุดๆยิงตอนนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าพูดถึงว่าเราซื้อได้นะฮะในราคา 600,000 กว่าบาท หรือว่า 500,000 ไปปลายๆเนี่ยถือว่าซื้อยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถนะฮะไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับ ชาร์จไฟไปได้เลยนะครับ นี่เป็นตัวเลือกอีกรุ่นหนึ่งที่กันเรสซิ่งเชียร์เลยนะครับ รุ่นถัดมาก็คือ Neta X Neta X นะครับโอ้โหนี่เพิ่งเปิดตัวไม่นานนะฮะเพื่อนสมาชิกครับโอ้โหเปิดตัวไม่นานตอนนี้มีมือ 2 แล้วนะครับเขามาโพสต์ขายกันแล้วนะครับ เริ่มต้นจากที่ตัว Neta X ตัว Smart 480 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสูงสุดของเขานะฮะ วิ่งมาเพียงแค่ 8,000 กิโลเท่านั้น ราคาที่โพสต์ขายกันในกลุ่มเนี่ยอยู่ที่ 679,000 บาทนะครับ โอ้โห 670,000ทางด้านของ Neta X ขออนุญาตเสริมตรงนี้นะฮะ นี่คือรถ BSUV ขนาดใหญ่นะครับ และเป็นรถ EV รถไฟฟ้า 100%ชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับ ด้วยขนาดตัวถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ด้วยขนาดของทางด้านของแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยถือว่าครบครันทั้งหมดเลยนะครับ ราคา 600,000 กว่าบาทซื้อยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับและในข้อมูลตรงนี้มีอีกรุ่นหนึ่งด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Comfort นะครับ ตัว Comfort เนี่ยเป็น Neta X นะฮะ ราคาโพสต์ขายโอ้โห ต้องบอกว่าราคาเร้าใจเลยนะครับคันนี้นะฮะก็โพสต์ราคาอยู่เพียงแค่ 599,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 590,000เพื่อนสมาชิก โอ้โห ราคาถือว่าเร้าใจเลยนะครับ ตัว Comfort นะฮะ โพสต์กันในกลุ่ม 590,000นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปสูงสุดเนี่ยโพสต์อยู่ที่ 6,700นะครับ ซึ่งน่าเล่นทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนเนี่ยชอบรถขนาดใหญ่ๆนะครับ Neta X เนี่ยถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะเป็น BYD Seal นะครับ BYD Seal นี้ตรงนี้ก็มีอยู่ 2 คันเหมือนกันนะครับมาเริ่มต้นดูจากคันแรกนะฮะ คันแรกก็คือ BYD Seal Performance ปี 2024 ราคาตั้งอยู่ที่ในกลุ่มนี้นะครับอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหราคาถือว่าเร้าใจจริงๆเลยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับทางด้านของตัว BYD Seal ตัวพรีเมียม 650 นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าใหม่แบบสุดๆเลยนะครับ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ 869,000 บาทนะครับ จริงๆ ราคาใกล้เคียงกันนะ แตกต่างกันที่หลักหมื่นนะครับ อยู่ที่ 800,000 กว่าๆถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้นะฮะทางด้านของ BYD Seal เนี่ยมือใหม่ป้ายแดงนะครับ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 900,000 ปลายๆนะครับ โอ้โห ราคา BYD Seal ต้องบอกว่าลดลงนิดเดียวเท่านั้น สุดยอดมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับและทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับ เป็น MG4 นะฮะ รุ่นนี้สุดฮิตเลยนะครับ ตัวที่โพสต์นี้นะฮะ คันสีแดงเนี่ยเป็น MG4 ตัว X ปี 2023 ราคาตั้งเอาไว้เขาบอกว่าเร้าใจเลยนะครับ อยู่ที่ 459,000 บาท โอ้โห เร้าใจจริงนะฮะเพื่อนสมาชิกครับ 450,000เท่านั้นนะครับสำหรับทางด้านของ MG4 นะฮะทางด้าน MG4 เนี่ยตอนนี้นะฮะราคาเริ่มต้นของมือใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ 590,000นะครับพอเป็นมือ 2 อยู่ที่ 450,000เนี่ยโอ้โห น่าเร้าใจจริงๆเพื่อนสมาชิก แล้วก็มีอีกตัวนึงนะครับ MG4 เนี่ยเขาโพสต์อยู่อีกคันนึงนะฮะตัวนี้เป็นคันสีส้มเป็น MG4 ตัว D นะครับปี 2024 คือแตกต่างที่ปีนะไอตัวปีคันที่แล้วเนี่ยปีที่23นะฮะแต่ตอนนี้ปี 24 ราคาเขาติดไว้ตรงนี้นะครับ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ 490,000นะฮะแต่ว่าทางด้านของตัวราคาเนี่ยไม่ว่าตัวปี 23 หรือตัว 24 นะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณสัก 400,000 กว่าบาทนะครับโอ้โหซื้อยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับ MG4 เดี๋ยวมาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็คือ Ora Good Cat Ora Good Cat ตรงนี้ก็มีอยู่ 2 คันเหมือนกันนะฮะเพื่อนสมาชิกครับมาดูตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ Ora Good Cat ตัวนี้เป็นตัว Pro 400 ปี 2023 นะครับราคาที่โพสต์ขายในกลุ่มอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นนะครับมีวงเล็บไว้ด้วยนะฮะถ้าซื้อเงินสดสามารถต่อรองได้ค่ะประมาณนั้นนะฮะโอ้ราคาขนาดนี้นะฮะ 460,000นะครับยังต่อรองกันได้อีกถือว่าราคาเป็นมิตรแบบสุดๆเลยนะครับสำหรับ Ora Good Cat แต่ Ora Good Cat ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่โพสต์ขายในกลุ่มนะฮะ Ora Good Cat อีกตัวเนี่ยตัวนี้นะฮะเป็นตัว Ultra 500 เลยนะครับสำหรับ Ora Good Cat ตัวนี้นะครับเขาเขียนไว้ว่าตัดสดอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นนะฮะแต่ว่าจัดไฟแนนซ์ท่วมไปนู่นเลยนะฮะ 560,000 เลยโอ้โหต้องบอกว่าราคานี้ดั้มลงมาน่าดูนะฮะสำหรับ Ora Good Cat นะครับตัวเนี้ยตัวที่ 429,000 บาทนี้นะครับเป็นตัว Ultra 500 นะครับระยะแบตเนี่ยวิ่งแบบโอ้โหคุ้มค่าแบบสุดๆแน่นอนนะครับสำหรับนี้ก็คือรถ EV นะฮะที่เขาโพสต์ขายกันในกลุ่มนะครับเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวกันณ์ เรสซิ่งจะแยกให้ดู2คลิปนะอันนี้เป็นโพสต์ขายในกลุ่มโพสต์ขายจากหน้าเต็นท์นะครับก็จะราคาประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไปดูที่หน้าลานประมูลอาจจะราคาเบากว่านี้เดี๋ยวไปดูในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ